คุณผู้ชมคะไปดูปฏิบัติการของชุดพญาเสือขยายผลหาขบวนการค้าสัตว์ป่าค่ะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการต่อชีวิตลูกเสือโคร่งเลยตั้ง2ตัว มันกำลังจะถูกเตรียมถูกส่งไปฆ่าอยู่แล้วนะคะนอกจากนี้เนี่ยปฏิบัติการนี้ยังสามารถไปยึดงาช้างพบต้นทางซื้อขายเนี่ยมาจากฟาร์มชื่อดังในจังหวัดชลบุรีค่ะ
ตอนส่งเนี่ยเสือลูกเสือทั้ง6ตัวมาหมด เสือใหญ่2ตัวมาหมด แต่ว่าเสือใหญ่เนี่ยมันติดปัญหาคือต้องยิงยาสลบหรือชำแหละมา เราตัดสินใจว่าถ้าชำแหละมาเราขอเบรกไว้ก่อนเขาไม่เอา แต่ว่าคนส่งลูกเสือก็ตัดสินใจว่าเป็นเคสแรก ก็เลยส่งให้2ตัว
ชุดเฉพาะกิจพญาเสือนะคะและตำรวจกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดสุรินทร์นำหมายศาลเข้าไปตรวจค้นบ้านในอำเภอเมืองสุรินทร์ของผัวเมียผู้ต้องหาคดีลักลอบค้าลูกเสือโคร่งและงาช้างพบกระเป๋าเดินทางใบใหญ่2ใบเลยค่ะมีผงและเศษงาช้างอยู่ด้านในด้วยผลิตภัณฑ์จากงาช้างก็มีเอกสารการสั่งและส่งงาช้างก็มี แล้วไปเจอพร้อมกับเครื่องกระสุนปืนขนาด9 มม. 90 นัดภายในบ้านพบระบบป้องกันอย่างแน่นหนาเลยค่ะแต่ละห้องเนี่ยใช้กุญแจเปิดปิดแบบมีรหัสและเจอหลักฐานมัดตัวเป็นภาพถ่ายงาช้างคู่ที่ตรงกันพอดีเป๊ะกับรูปถ่ายในโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหานะคะ การขยายผลยังไปพบเบาะแสคนกลางที่ส่งลูกเสือ2ตัวให้กับผู้ต้องหาซึ่งพนักงานสอบสวนสภ.ดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เตรียมขอศาลออกหมายจับคนกลางคนนี้เนี่ยที่หนีรอดไปได้ค่ะ
เน้นว่าแผนล่มไม่เป็นไร นะครับอย่าให้เจ้าหน้าที่ เสียชีวิตหรือบาดเจ็บหรือมีปัญหา เพราะฉะนั้นที่คุยกันเนี่ย การล่อซื้อมันต้องใช้เงิน สองมันต้องเสี่ยงชีวิตเพราะกลุ่มนี้วันนี้นะครับ วันนี้ที่ผมพูดตรงนี้มาเพราะว่าเขาโทรมาขู่ นะครับไอ้ที่รอดไปได้เนี่ยโทรมาขู่แล้วโทรมาขู่ว่ามึงจำ มึงทำมึงหลบกูให้ได้แล้วกันกูยิงมึงแน่กูเอามึงชีวิตมึงแน่
ขณะเดียวกันตำรวจและเจ้าหน้าที่กรมอุทยานอีกชุดค่ะคุณผู้ชมมีการลงพื้นที่ตรวจสอบพิกัดฟาร์มเสือที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีด้วยนะคะก็ไปหาความเชื่อมโยงขบวนการค้าสัตว์ป่าค่ะโดยยึดจากการดูหลักฐานนะคะก็เป็นแชทไลน์เจรจาซื้อเสือทั้งหมด6ตัวแล้วก็ต่อรองราคาได้ลูกเสือตัวละ 250,000 บาทนะคะจากข้อมูลที่ได้มาเจ้าหน้าที่เชื่อว่าลูกเสือโคร่งทั้ง2ตัวน่าจะเกิดจากการลักลอบผสมพันธุ์ของฟาร์มค่ะคราวนี้เมื่อเกิดมาแล้วก็ไม่แจ้งตามระเบียบของกรมอุทยานนั่นเองนะคะเรื่องนี้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะสั่งตรวจสอบนะคะสอบสวนเสือทั่วประเทศเลยถ้าพบพฤติกรรมลักลอบค้าเสือหรือเพาะลูกเสือขายจะต้องถูกพักใช้และเพิกถอนใบอนุญาตและดำเนินคดีอย่างเฉียบขาดค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ